วันนี้เขาเปิดนิทรรศการ Fast Fashion Shop Shop ช็อปล้างโลกนะครับ ก็คือจริงๆอยากให้คนมาดู เพราะว่าการที่จะช่วยโลกช่วยอุตสาหกรรมแฟชั่นที่มันส่งผลต่อโลกแล้วเราจะช่วยช่วยให้โลกดีขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราทำคนเดียว มันต้องเกิดจากทุกคนทุกหน่วยในสังคมช่วยกันทำเพราะฉะนั้นถ้าเรามาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนจิตสำนึกเราอยากเปลี่ยนพฤติกรรมมา แล้วก็อย่างน้อยก็เริ่มเปลี่ยนกันวันวันวันนี้เป็นต้นไปเล็กๆน้อยๆก็ยังดีอีกหน่อยข้างหน้าโลกมันก็จะดีขึ้น
ดีใจค่ะที่ทางมิวเซียมสยามจัดนิทรรศการนี้ขึ้นมาขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราก็พยายามจะเหมือนสื่อสารให้คนหันมาสนใจในแง่ของสิ่งแวดล้อมอะว่าจริงๆอุตสาหกรรมแฟชั่นก็มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเยอะมากๆเลยซึ่งทางนิทรรศการก็สามารถให้ข้อมูลในแนวทางที่มันสนุกแล้วก็น่าสนใจแล้วก็คิดว่าคนที่มาชมเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะสร้าง ความตระหนักรับรู้ให้กับคนได้ได้ดีมากแล้วก็อย่างตัวเชอรี่เองอ่ะขนาดทำงานมาอันเนี้ย เจ็ดเอ่อแปดปีละก็เพิ่งทราบเรื่องแบบมีข้อมูลใหม่ๆที่เราแบบเหมือนยังไม่ทราบอย่างเช่นเรื่องเครื่องซักผ้าในการซักแล้วมันจะมีไมโครพลาสติกออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเขามีการแบบทำให้เห็นว่าเออถ้าช็อปล้างโลกมันเป็นแบบนี้นะแต่มันมีวิธีการมันก็ได้นำเสนอด้วยว่าแล้วการแก้ไขในสิ่งที่ทุกคนทำได้ง่ายๆเออมันทำยังไง
มันแค่กระตุ้นแต่ละคนแค่นั้นอ่ะอ่ามันเป็นเราทุกคนเป็นหน่วยในสังคม เพราะฉะนั้นสมมติเรานั่งบ้าทำทำคนเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ทุกคนในสังคมมันต้องค่อยค่อยค่อยเปลี่ยนทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็มันไม่ใช่ว่าดูนิทรรศการแล้วบรรลุแล้วเปลี่ยนในปัจจุบันคือหมายความว่าเมื่อเรารับการกระตุ้นมากขึ้นอ่ะอาจจะปีนี้ ลดช็อปได้มากขึ้น ปีหน้าลดช็อปได้มากขึ้น ภายในอาจจะ สี่ห้า ปีมันอาจจะเห็นผล ทุกคนอาจจะต้องทุกคนต้องช่วยกัน จัดเราจัดถึงวันที่สามธันวาคมนะมีเวลาอีกสี่เดือนจากนี้ มิวเซียมสยามเปิดทุกวันปิดวันจันทร์วันเดียวแล้วก็ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็น รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาถึงหน้ามิวเซียมเลย แล้วก็จริงๆมันไม่ใช่นิทรรศการที่ดูยากเย็นเราจะทำเป็นนิทรรศการโป๊แตกหน่อยก็คือหมายความว่าเข้าถึงง่ายแล้วก็มีจิกกัดเล็กน้อยเพื่อจะจิกกัดตัวคุณเองอะแหละว่าเราเป็นหนึ่งในส่วน คนที่สร้างปัญหาและเราคิดว่าเราจะ เปลี่ยนตัวเองเพื่อแก้ปัญหานั้นไหม